สีเหลือง สีเหลืองคือสีนี้นะ สี yellow สีเหลือง มาคำแรก is color. In Thai we say สี สี Long sound, please. And it's rising tone. สีครูเปรมว่าเด็กๆอ่ะพูดคำว่าสีชัดเลย เก่งมาก สี แล้วถ้า it is colorful, colorful in Thai we say this สี and we combine with สัน สีสัน สีสัน is colorful. Many many color is สีสัน เจ๊กลองพูดคำว่าสีสันค่ะ สีสัน
สีสัน
ใช่ครับ สีสันคูเปอร์ค่ะ สีสัน is mean colorful.
Okay.
สีสันนะ Angel สีสัน.